มีดหมอหลวงพ่อเดิม ด้ามไม้ ฝักไม้ ฝักรัดด้วยทองฝาบาท ทองเหลือง ทองฝาบาท กั่นรัดด้วยเหล็ก ความยาว สิบนิ้ว ใบหกนิ้ว เป็นลายโบราณยุคต้น โพโบราณ อายุหนึ่งร้อยปี ใบมีดอยู่ในสภาพสวยงามสภาพดีสนิมไม่กิน ท่านใดสนใจโทรมาที่เบอร์ ศูนย์หกสี่ เจ็ดสองหนึ่ง ศูนย์เก้าห้าเก้า ได้นะครับ เป็นทั้งเบอร์โทรและเบอร์ไลน์ ด้ามไม้ฝักไม้ราคาไม่แพง ราคาพิเศษครับ ราคาจับต้องได้ แท้แน่นอนสวยงามสภาพดี นัดรับได้ที่กำแพงเพชรและจังหวัดใกล้เคียงนะครับ หรือส่งฟรีทั่วไทยก็ได้ใบหกนิ้ว ด้ามฝักรวมสิบนิ้ว เป็นมีดที่อยู่ในขนาดพกพานะครับ สวยงามและสมบูรณ์แบบ ท่านใดสนใจอย่าลืมโทรมาหรือทักมาคุยกันนะครับ